ฉันเป็นเอลซ่า เอ๊ะโห เย็นมาก เหมือนคนเอาน้ำแข็งมาตบหน้า
โอ
โว้จูจ้ว
้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomz Channel และวันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วงซื้อมาเพื่อค่ะ ซื้อมาเพื่อ วู้ฮู้นานี้นานี้มองกล้องหน่อยไหมลูก ตาแบบ <laughs> ข้างๆพี่เขาเห็นนี่ <laughs> นี่คือซื้อมาเพื่อชิ้นที่หนึ่งเนี่ยอันนี้เลี้ยงมาเพื่อ วู้ฮู้เลี้ยงมาเพื่ออะไรดีนะนี้อ๋อเนาะฮะไปไหนไปไหนอ๋อไป อ๋อ เชื่อไหมทุกคนซอฟพนันเลยอะผิดกฎหมายอีกพนันเลย <laughs> ว่าอย่ายกกล่องออกมานะนางก็จะตกใจแล้วนางก็จะหนีเอาละค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะมากันที่ของชิ้นที่หนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะกล่องมา อุ้ยนานี้ไม่หนีด้วย
ดีแล้วเพราะเดี๋ยวเธอต้องใช้
มาดู อ๋อจริงๆแล้วเป็นชิ้นส่วนของของข้างในใช่ไหมอันนี้ชิ้นที่หนึ่งค่ะเจนเจเดนเฮ้ยอะไรอะอะไรอะดูไม่ออกอะมันคืออะไรเสื้อเหรอผ้าห่มเหรอเฮ้ยมันเสื้อฮูดอย่าบอกนะถุงกระเป๋าข้างหน้าที่เหมือนจิงโจ้นั่นนี่เอาไว้ใส่แมวเหรอ อ๋อนั่นนี้วันนี้หนูมาทำงานยังไม่รู้ตัวเลยนะไหนไหนไหนลองใส่เลยแล้วกันนะคะอืมโอเค เฮ้ยเป็นเสื้อฮูดที่แบบใส่เฉยๆก็ได้นะเฮ้ยนี่ใส่ฮูดก็น่ารักนี่ดูนี่ดูสิแม่มีหูเหมือนหนูเลยหนูสนใจป่ะ ทำไมทำหน้าเอื่อมฉันขนาดเนี้ยทำหน้าแบบ ปลอม <laughs> นี่ทุกคนคะข้างในตรงนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยปกติฮูดมันจะมาข้างๆใช่ปะเฮ้ยมันใส่ข้างได้ด้วยนะดูมีช่องข้างๆด้วยค่ะทุกคน มีช่องข้างๆด้วยเฮ้ยก่อนที่เป้าหมายจะหนีไปแม่ขอสาธิตเร็ว อื้อหือแล้วนางอ้วนที่จังจะใส่ได้เหรอทำถ้ำไงหนูชอบทำถ้ำไม่ใช่หรอ <laughs> นี่เป็นเสื้อสานสัมพันธ์กับแมวจริงๆใช่ไหมคะคือตอนนี้ดิฉันรู้สึกว่าแมวฉันกำลังจะเกลียดขี้หน้าฉันมากขึ้นไปอีกระดับนะคะนี่อันนี้ถ้าหนูเกาะแม่หนูจะไม่ได้ดื่มด่ำการเป็นลูกจิงโจ้นี่นี่หนูแค่เอามือใส่ตรงนี้ ไม่ใช่มาตรงนี้แล้วหนูจะปีนออกมาทำไมอะ เราต้องเปลี่ยนเป้าหมายค่ะทุกคนบีโรน่าคะอะบีโรน่าเท่าเหมือนหนูเลยลูกเราจะได้เป็นแม่ลูกกันไงทุกวันนี้นะคะขอฟ้องได้ไหมนางไม่อยากใส่ปลอกคอทุกคนนางแกะปลอกคอตลอดถ้าใส่ปลอกคอนางประท้วงนางไม่กินข้าวนางนอนเหยียบอึนอนในถังขยะถังขยะจริงๆอะทุกคนเนี่ยแม่ฟ้องคนดูแล้วว่าหนูอะเป็นรัสเซียนบูที่อยากจรจัดหนูอยู่กับแม่ก่อนแม่ไม่ว่าถ้าหนูไม่อยากใส่ปลอกคอแม่ให้อภัยไหนบอกว่าเสื้อตัวนี้แมวจะรักไงเอ็ดดี้ มานี่มานี่หนูจะชอบหนูจะชอบหนูจะชอบ หนูจะชอบเอ็ดดี้ดูนี่เอ็ดดี้ดูทุกคนฉันเหมือนกำลังทำร้ายแมวอยู่อืมยัดเลยแล้วกันนี่นี่ ดูอย่างนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แต่มันลึกได้กว่านี้อีกถ้าเอ็ดดี้ทิ้งตัวลงไปเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเอ็ดดี้อย่างนั้นไม่ใช่เอามือออกเอามือเข้าไปเอ็ดดี้เข้าใจไหมคะ ดูหน้าเอ็ดดี้ไม่เข้าใจ นี่ไงข้างในมันจะเป็นถ้ำให้หนูเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละเห็นยังเห็นโพรงข้างในยัง เออมันต้องนั่งอย่างนี้ อ่ะทุกคนเสื้อตัวเดียวกัน ดูมันที่อย่างนี้สนใจเฮ้ยทุกคนซอฟเพิ่งเห็นตรงนี้นะคะตรงถุงกระเป๋าตรงเนี้ยเผื่อสมมติว่าแมวเรามานอนเยอะๆแล้วขนติดใช่ไหมคะแกะออกเอาไปซักได้ด้วยดู นี่แกะมาเป็นถุงเลยนี่เราลองไหมกางให้นางนอนตรงนี้ก่อนไหมเอ็ดดี้มันนั่งในถุงนี้ก่อนหนึ่งสองสามจึ๊บนี่ถุง ต้องมีกลิ่นเธอติดเข้าไปบ้างแหละต้องมีกลิ่นเธอติดเข้าไปบ้างแหละเนี่ยจุดเนี้ยจุดเนี้ยเฮ้ยมันไดโนเสาร์ขอได้ไหมแบบสักช็อตหนึ่งอย่างเงี้ยให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเสื้อฮูดตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อฮูดที่จะทำให้ฉันกับแมวรักกันนางอยากเข้าฮูดแล้วแม่ขอใส่ก่อนเสร็จฉันละเอาหนึ่งสองสามจุ๊บ อย่างนั้นแหละ ฉันไม่ให้ออกออสการ์พ่อใครอยู่ตรงนี้ โอ๊ยเจ็บว่ะนางหัวมาแล้วปึกอย่างเงี้ย ออสการ์อยากลองไหม เอาละค่ะนี่ก็คือซื้อมาเพื่อชิ้นที่หนึ่งนะคะซื้อมาแล้วแมวไม่ยอมนอนค่ะว้าว ซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมาค่ะวิเบานะเนี่ยดูคิวยกได้ด้วยมือเดียวอ่ะเจนเจดิน ชื่อดือ นี่คือกล้วยกลับกรอกกล้วยที่มันบิดไปมามันเหมือนรูบิกเลยอ่ะเอานี่ไงก็เป็นกล้วยแล้วนี่แต่มันดูไม่ไม่ตรงนะมันดูเบี้ยวๆนิดนึงมันต้องหาทางบิดให้กลายเป็นกล้วยที่สวยที่สุดเหมือนรูบิกอย่างเงี้ยเหรอใช่เหรอทำไมฉันจะต้องอยากนั่งบิดกล้วยเล่นด้วยอ่ะรูบิกธรรมดาก็ยากแล้วนะแล้วต้องบิดยังไงอ่ะ อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยทำไมมันง่ายอ่ะเมื่อกี้ยังบอกยากเลย
ลองทำใหม่อีกรอบเลย
จึ๊บนี่นะทุกคนจึ๊บฮีได้อีกแล้วเก่งจังเลยรู้สึกฉลาดเนาะแบบคน ไอ คิว ดีนะฮะ
เดี๋ยวทำให้ทำให้
อะไรอ่ะฉันยังชมตัวเองไม่เสร็จเลยอ่ะเฮ้ยแต่สีกล้วยสวยเนาะคือไว้เผื่อแบบจะโบกรถหน้าบ้านอย่างเงี้ยเข้าถอยจอดอ่ะคือถ้าไม่มีแท่งไฟไม่อะไรเนี่ยใช้กล้วยเรืองแสงนี้ได้เหรอฮะ
เอ้ย
อะไรเนี่ย <laughs> คือคนบิดให้เละอะง่ายเนาะไม่ได้ถึงใจคนบิดกลับเลยอะโอ้ยมันบิดมุมนี้ได้ด้วยทุกคนเป็นกล้วยที่เป็นภาพสะท้อนเฉยเลยเฮ้ยมองอย่างนี้เหมือนปิกาจูเหมือนกันนะปิกาจูหมูหันอะนึกหมูหันออกมาที่นอนอะเดี๋ยวนะเราต้องทำยังไงอะ เฮ้ยไม่ได้ไม่มันยังไม่ตรงมันต้องสลับหัวกับหางจริงๆผลไม้อะแต่ละผลมันก็ใหญ่ไม่เท่ากันเนาะเออการจะมีแบบรอยด่างพร้อยบ้างของผลไม้ก็ออร์แกนิก
มันไม่มีอะไรที่ perfect หรอก
ใช่มันไม่มีอะไรที่ perfect หรอกทุกคนมองว่าเป็นกล้วยปะ
กล้วย
กล้วยกล้วยเห็นไหมทุกคนมองว่าเป็นกล้วยผ่านและอันเนี้ยกล้วย <laughs> ตอนเด็กๆเคยใช้กล้วยเป็นโทรศัพท์ด้วยนะที่ว่านี่คือแบบประถมเล็กๆเลยนะแบบปหนึ่งอะไรเงี้ยอยากมีแบบโทรศัพท์ไงแต่เด็กสมัยนี้มีโทรศัพท์กันเร็วเนาะยุคเรามีโทรศัพท์เครื่องแรกตอนอายุเท่าไหร่คะสิ ห้าโอ้โหสิบแปด สิบห้าทำไมคนนี้เร็วล่ะคะสิบสามดิฉันมีช่วงแบบมัธยมเนาะแบบมต้นอ่ะเพิ่งมีแต่เดี๋ยวนี้น้องๆเห็นแบบประถมเงี้ยมีสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอิจฉาพวกเราเป็นแบบตุ๊ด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 สามสามหนึ่งศูนย์เปลี่ยนกรอบแล้วแบบจะมีลิงโทนต้องไปซื้อสมุดที่แต่งเนื้อแต่งโน้ตอ่ะแล้วต้องมากดปุ่มตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดใครทันเหมือนกันนี่แหมคุณคะเกิดทันกันนะคะเนี่ยและนี่ก็คือชิ้นที่สองนะคะกล้วยที่ซื้อมาเพื่อค่ะ ซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมาค่ะ
เรางงสุด
อันนี้คิวงงข้อสอบเหรอ ฮะเฮ้ฮะเจเน ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ของที่มาด้วยกันอ๋ออุปกรณ์ร่วมสาธิตเหมือนเมื่อกี้ก็คือมีแมวมาอยู่ข้างหน้าก็คือไว้ใช้กับเสื้อสิ่งที่มาด้วยคือเจนเจเดนนี่คืออะไรอ่ะด้ามจับเหมือนพวกไม้ขัดส้วมแล้วนี่คืออะไรเป็นยางยางเป็นด้ามจับ ตีทำไมให้ทิชชู่มาด้วยสั่งสอนอย่างเงี้ยเหรออย่าเป็น
เธอคิดว่ามันทำอะไรได้
ตบทิชชู่
ทำไม
นี่ไงเวลาเพื่อนเข้าห้องน้ำแกแกส่งทิชชู่ให้หน่อย <laughs> เราคิดออกอย่างเดียวแบบความคิดเซลล์สมองชั้นนอกสุดทำงานเร็วที่สุดก็คือเอาไอ้ตรงตรงเนี้ยไปใส่อยู่ในตรงแกนทิชชู่อะแต่ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะ <laughs> นึกออกว่าคือหาเหตุผลให้มันไม่ได้นะแต่คิดว่าจะเป็นสิ่งนี้ก็ไม่ใช่อะทำอะไรอย่างเงี้ยหรอแล้วอย่างเงี้ยจะใช้ทิชชู่ หรือเครื่องออกกำลังกายก็ไม่น่าใช่อะดูจากรอยยิ้มทีมงานที่เหมือนสมน้ำหน้าซอฟนิดๆแล้วไม่น่าใช่เป็นยิมนาสติกหรอเย้ เครื่องส่งทิชชู่แบบ social distancing คิวคิวใช้ทิชชู่เปล่า
ขอบคุณนะ <laughs> ไม่ใช่อะ
<laughs> นวดทิชชู่ เคยซื้อทิชชู่มาแล้วบาดก้นไหมเอามานวดอาจจะนิ่มขึ้น
ตรงนั้นอ่ะมันกดได้ตรงปลายอะ
กดได้ <laughs> โอ้ ทุกคนมันเป็นสปริงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ยพอเป็นสปริงแล้วตรงนี้มันออกมาด้วยอะดูนะหนึ่งสองสามกด เห็นไหมคะเฮ้ยอันนี้เป็นของซื้อมาเพื่อชิ้นแรกในทุก อี พี แล้วที่เราเสียเวลากับมันนานมากหรือเซลล์สมองฉันน้อยจริงอะ <laughs> เอาไว้แบบเช็ดก้นอย่างนี้หรอ
ใช่
ไว้เช็ดก้น ทำไมต้องใช้เช็ดก้นด้วยสิ่งนี้แล้วทำไมต้องเป็นไม้อย่างเงี้ย
ซอฟกดค้างไว้แล้วตรงเนี้ยมันจะออกมาใช่ไหมเอาทิชชู่มาวางไว้แล้วปล่อยทิชชู่จะถูกดูดติดเข้าไป
อ่ะ อ่า เอาสมมติมีอย่างนี้นี่สมมติแผ่นเดียวอันนี้ใส่เข้าไปวางเข้าไปเลยนะ ดูดปุ๊บทิชชู่ดูดแล้วก็เช็ดก้น
ใช่
แขนยาวๆไม่พอหรอ เราว่ามือเราก็ถึงนะการมีสิ่งนี้ไปเนี่ยองศาแขนคุณจะต้องอย่างเงี้ยง้างเยอะขึ้นอ่ะมีวิธีการใช้ที่ถูกต้องด้วยคือที่ฉันใช้ผิดเหรอคะ ที่คุณบอกเมื่อกี้บอกผิดเมื่อกี้เราใส่กันอย่างนี้ใช่ปะแต่จริงๆเขาบอกให้ใส่อย่างนี้เออแล้วเอาตรงปลายเนี่ยมาประจบกันเสร็จปุ๊บมันก็จะแน่นแล้วเราก็ใช้ฝั่งนี้ในการเช็ดโดยไปจากข้างหน้าแล้วก็ถูออกมาค่ะแล้วพอคุณใช้เสร็จคุณก็ไปที่ชักโครกแล้วคุณก็แค่กด อ้าวไม่หลุด <laughs> ช่วยด้วยโอ้โหโทษนะถ้าติดอย่างเงี้ยใครเอาออกเหรอแล้วเรามีคำถามหนึ่งมากก็คือแบบถ้าอึเราเปียกอะ <laughs> แล้วถ้ามันซึมเงี้ยแล้วมันติดอย่างเงี้ยคือยังไงฉันปล่อยปุ๊บมันอาจจะหล่นแล้วมันก็คือซึมอ่ะเข้าใจปะเออแต่มันก็แปลกใหม่ดีนะเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดมากอ่ะและนี่ก็คือเครื่องช่วยเช็ดก้นค่ะวู้ฮู้ซื้อมาเพื่อ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะยัง
ชิ้นที่ชิ้นที่สาม
ชิ้นที่สี่เดนเดน คืออะไรอ่ะ เราอยู่กับปืนพลาสติกนะคะ I love you กดไกลได้จะไม่มีอันตรายใช่ไหมคะมันจะปุ้งดังๆอะไรอย่างเงี้ยปะ
กดค้างเลยนะ
ค้างหนึ่งสองสาม อะไรอะตกใจกดค้างจะได้ใหม่หนึ่งสองสาม นี่คือลูกอมเหรอ คือปืนสำหรับการกินลูกอมเจ้าเจ้าจะจะทำอย่างนี้นะจะจะจะอ่ะกินลูกอมนะอย่าแล้วถ้าลูกอมหมดทำไงอ่ะมันเปลี่ยนได้ปะโอ้ยถอดออกได้ โอ้หุยเป็นอะไรที่ความฝันในวัยเด็กเลยก็คือแบบอยากจะค่อยๆกินลูกอมแต่ไม่อยากอมไว้ในปากตลอดเวลานะคะก็มีปืนแต่ประเด็นคือว่ามันอาจจะเหนอะหนะข้างในหน่อยนะอาจจะต้องทำความสะอาดสักนิดนึงนะคะเหมือนลูกอมเท่ๆหลายๆอันที่เราเห็นกันในวัยเด็กเนอะแต่อันนี้เท่กว่าอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่อะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทได้ลูกอมมาสามอันกับปืนอีกหนึ่งกระบอกแล้วประเด็นคือแทนที่จะพกลูกอมง่ายๆแบบเนี้ยก็คืออันนี้หนักนะประมาณมือถือหนึ่งเครื่องอะ ถึงอุ้ยเอ็ดดี้เอ็ดดี้บอกฉันมีอีกแล้วเอ็ดดี้เอ็ดดี้เอ็ดดี้ดูเลิกสนใจกล่องได้แล้วมันสนใจมี่หนูนี่นี่ดู โอ้ยแล้วถ้าเกรงนิ้วดีๆมันก็คือควบคุมแรงได้เลยนะคะ อุ้ย <laughs> มีวิธีปิดเสียงไหมคะกดดันนะคืออยากจะกินเงียบๆอะ ก็คือโดนคนมองแล้วข้างๆอย่างเงี้ยมันน่าจะมีโหมดเนอะออกแบบมาเป็นโหมดเงียบกับโหมดมีเสียงง่ายสุดเลยก็คือถอดถ่านออกนะคะและนี่ก็คือปืนกินลูกอมค่ะ ซื้อมาเพื่อ ชิ้นสุดท้ายแล้วจุกคือ
อันนี้ต้องระวังแมวนะ
อันนี้ต้องระวังแมวจินจินสเปรย์สเปรย์อะไรอ่ะภาษาจีนอ่านออกแค่คำว่า cool สเปรย์เย็นเหรอ
เขาบอกว่าเป็นสเปรย์ที่แบบว่าช่วยปรับความร้อนที่ที่ร้อนเช่นแบบในรถหรือว่าร่างกายเรา
ถ้าฉันใจร้อนอ่ะ
ก็ต้องกินไม่ใช่กินได้นะ
กินไม่ได้สเปรย์เย็นฉีดผิวหนังได้เลยเหรอเพื่อแบบเดินข้างนอกเดินจตุจักรร้อนๆก็ปั๊บเข้าไปโดนผิวได้เหรออันนี้อาจจะแล้วแต่แบรนด์นะคะซอฟไม่มั่นใจนะคะไม่ได้รณรงค์ว่าไปเจอเห็นแบบร้านไหนขายก็คือใช้ได้หมดนะคะถ้าเกิดคนจะซื้อจริงๆแนะนำให้หาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะถึงความน่าเชื่อถือแต่อันนี้เนี่ยทีมงานหามานะคะก็น่าเชื่อถือใช่ไหม
กินไม่ได้
<laughs> นี่ไงให้คนหาโดนก่อนแมวอันตรายเปล่าอ่ะเอ็ดดี้หมดเวลานอนหนูต้องไปก่อนหนูหนูต้องไปก่อนลูกหนูต้องไปก่อนเอ็ดดี้หนูไปก่อนเดี๋ยวหนูตกใจ เราจะไปทางนี้งั้นก็รีบไปเอ้าจะนอนให้ได้เลย มันอันตรายมันอันตรายทำไมฉันรีวิวทีฉันจะต้องทะเลาะกับแมวที่บ้านฉันไม่เข้าใจดู
รีวิวก็อยากจะนอนตรงนี้
ดู ดูทุกคนออกไปก่อนโอเคมาเรามาทดสอบกันดีกว่านะคะขออนุญาตนะคะมีระยะใกล้ๆอันตรายอะไรไหมเพราะมันอัดแก๊สกระป๋องอ่ะใกล้ก่อนหนึ่งสองสาม อุ้ยอะไรอ่ะตกใจฉันเป็นเอลซ่า Let it go
เย็นเย็น
เย็นเหรอ acting เปล่า
ลองลองมือตัวเองอย่างนี้นะ
ท่า ท่าสวยมากค่ะ โห เย็นมากเหมือนคนเอาน้ำแข็งมาตบหน้าทุกคน โอ้โห เอางี้ดีกว่าถ้าอยู่ข้างนอกแดดร้อนๆเนี่ยแอบไม่แนะนำให้ใช้เดี๋ยวช็อกก่อนอ่ะมีกลิ่นหอมๆนะ
มันมีบททดสอบด้วยซ้อว่ามันเย็นขนาดไหนมือปริศนาก็ไปเด็ดตำลึงข้างบ้านมา
เดี๋ยวนี่ตำลึงจริงๆเหรอขอข้างบ้านยัง
ตำลึงในสวนไง
อ๋อคือต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ไปขโมยของใครมานะคะบ้านซอฟอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งใช่ไหมคะและด้านหลังเขาก็เหมือนเป็นตึกใหญ่ๆเป็นแบบอาณาจักรของเขาอีกทีนึงใบไม้ต้นไม้รกร้างเยอะๆแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีฝูงตำลึงก็ค่อยๆเลื้อยมาจากบ้านนั้นแล้วก็มาลามบ้านซอฟนะคะดังนั้นแล้วปลายตำลึงอันเนี้ยที่เด็ดมาคืออยู่ฝั่งปลายบ้านเราใช่ไหมอ่าเท่ากับว่าเราไม่ได้ไปลุกลามพื้นที่ส่วนบุคคลของใครนะคะอยากขอบคุณแทนทีมงานนะคะอ่ะเราจะทดสอบด้วยการฉีดใส่ตำลึงนะคะหนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้โหทุกคนมันเย็นมากจริงเดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหทุกคน อือหือดูดิโอ้โหเย็นเย็นมากเย็นขนาดนี้เลยเหรอคิวลองจับปะไปใช้ผิดโอ้โหเย็นมากอะห้ามฉีดค้างตัวเองนานๆนะแล้วว่าอันตรายได้เลยอะมันแบบใบไม้ยังแตกขนาดนี้
ห้ามโดนผิว ขอลองได้ไหม
ได้ได้เอาจริงๆนะซอฟไม่ได้แนะนำให้ไปหาทำการทดลองด้วยตัวเองแบบนี้นะ
นี่นะครับแบบเนี้ยอย่างนะ
ระวังโดนนิ้วนะ โอเคพอแล้ว
โอ
โอ้
้ อืม
เราว่ามันก็เป็นนวัตกรรมที่ดีแต่ก็ต้องมีสติในการใช้ด้วยประมาณหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าสมมติเราใช้ผิดวิธีหรือแบบไปจ่ออะไรนานๆมันอาจจะแทนที่จะให้ประโยชน์อะมันอาจจะกลายเป็นอันตรายแทนได้นะคะและนี่ก็คือสเปรย์เย็นเย็นเจ้าค่ะ โอ้โหนวัตกรรมมนุษย์เราสุดยอดไปเลยอะ เย้เอาละค่ะและนี่ก็คือซื้อมาเพื่อของพวกเราใน อี พี นี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยชอบของชิ้นไหนกันบ้างด้วยเหตุผลอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปเลยค่ะชอบซื้อมาเพื่อนะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ซอฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เอ๊ะแล้วยังไม่รีบไปไหนนะคะดูซอฟรีวิวหรือซื้อมาเพื่อตอนอื่นๆย้อนหลังกดดูได้ที่ตรงนี้เลยค่ะกดติดตาม YouTube ช่อง softpomzchannel แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครเลยและอีกหนึ่งช่องนะคะขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับช่องซอฟปอม Content Entertainment Comedy Lifestyle หลากหลายมากมายนะคะก็สามารถกดดูคลิปจากช่องนี้ได้ที่ตรงนี้และก็กดติดตามได้ที่ตรงนี้เช่นกันค่ะ มีคนสนุกนะคะอยากสนุกเหมือนแมวซอฟกดเข้าดูคลิปซอฟสิคะเอ็นจีสนุกไหม เต๋อเตะมันเลย